คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีการใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมหรือไม่สุภาพยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะครับผม วงเล็บใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามผลงานและเป็นกำลังใจกันต่อไปด้วยนะครับผม
ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผม ตอนนี้ทุกคนอยู่ผม The Rexing Ggunner นะ <laughs> วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในซีรีส์เกมใหม่ใน channel นะกับเกม Ben 10 Ultimate Alien Cosmic Destruction นะไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะ หรือว่าใครมีวิธีอ่านถูกยังไงก็ <laughs> ลองสะกดให้ผมฟังมันจะได้อ่านถูกจะได้เป็นความรู้กันไปนะผม ก็เป็นเกมที่ถูก request มาเมื่อวานนะก็ขอบคุณที่ request กันเข้ามานะผม ก็ที่จริงเขาขอ God of War มาก่อนนะแต่ God of War ผม เคยลองอ่านแล้วมัน lag นะ ก็ไม่รู้ว่าจะ <laughs> ทำดีหรือเปล่านะ แต่ก็เอาเกมนี้ก่อนนะ เพราะว่าเกมนี้ผมไปลองเล่นมาแล้วก็ แม่งสนุกดีนะ ก็ลองมา cast ให้ดูกันเลยนะผม <laughs> แล้วจะแบกวักอย่างนี้ทำไมวะเนี่ย โอเค อันนี้อะไรครับ โปรไฟล์ยังไม่ได้สร้าง save เลย รู้สึกว่าเมื่อวานกูสร้างหมดแล้ว แล้วยังไม่ได้ save ใช่ไหมโอเค ขอสร้างก่อนก็แล้วกัน 1 2 3 Q W E R เอาง่ายๆครับ ก็สร้างไปก่อนก็แล้วกัน <laughs> โอเค อันนี้คืออะไรชีต โกงเหรอโปรแกรมโกง <laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวขอเบาเสียงเกมก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวแม่งเพลงติดลิขสิทธิ์อะไรอีกเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้ก็น่าจะดีแล้ว มั้ง โอเค มา ก็จะมาเล่นในโหมดของเนื้อเรื่องนะ มันก็มีเนื้อเรื่องอย่างให้เล่นอย่างเดียวนี่หว่า <laughs> ก็นะผมมาเริ่มเลย ขอ เกริ่นก่อนเลยนะผมไม่เคยดูเบนเทนจริงจังนะ แล้วทำไมไอ้นี่มันตัวเป็นอย่างนั้นวะ ผมเคยดูแต่ภาคเด็กนะผม เบนเทนตอนเด็กนะ ที่มันมีโฟร์อาร์ม แล้วก็มี ใครวะ <laughs> จำได้แต่โฟร์อาร์ม มันเด่นสุดนะใช่ไหม ก็ไม่นะ มันมีอะไรอีกก็ไม่รู้นะจำไม่ได้ มี ไอฮิบาสนะฮิบาสไม่รู้ว่าเรียกชื่อถูกเปล่าแต่ตอนนั้นผมเรียกกันอย่างนี้นะ ก็เป็นการ์ตูนของทางอะไรวะ ค่าย CN นะการ์ตูนเน็ตเวิร์กอะไรนั่นแหละผมก็เคยดูอยู่นิดหน่อยนะเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ชื่อเบนที่เก็บอาร์มิทริกนะ หรือว่า คล้ายๆกับนาฬิกาข้อมือนะผม น่าจะเรียกงั้นนะ พวกเราเป็นเรื่องหนึ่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 งอะไรไม่รู้ว่าผมร้องเพลงไม่เป็นนะแต่เคยดูอยู่ ก็เป็นการ์ตูนขวัญใจเด็กๆเหมือนกันนะผม
Come on, Ben, where are you?
อัน นี้ก็เป็น เนื้อเรื่องเนี่ย Come on Ben where are you เบนนายอยู่ที่ไหนกัน แน่นะ
On this screen, you can change which aliens are selected for the Ultimatrix's presets.
ไม่รู้ก็แปลมั่วไปนะผม โอเค Screen you can change นะ เพื่อเปลี่ยนเป็นเอเลี่ยนได้4ตัว มีใครบ้างวะเนี่ย มีไอตัวพี่บึกนะ แล้วก็ตัวเล็กๆนะ แล้วก็คล้ายๆกับพี่บ้านหนึ่งตัวนะ มันใช้ไฟด้วยนะ ไอทางซ้ายสุดนี้ยังไม่ได้ใช้นะ คืออัปเกรดอะไรยังไงครับ อัปเกรดได้ด้วยเหรอ อัปเกรดยังไงอะ ไม่ยังไม่มีอะไรไง <laughs> ก็เล่นไปก่อนก็แล้วกัน ไม่มีอะไรแล้วก็เริ่มใหม่เลย ก็ไม่น่าจะมีอะไร ทำไมพูดเองงงเองวะ
Need to find another way out.
อ้าวประตูปิด
Still communicate for the time
แล้วมาอยู่ทำไมตรงนี้วะเบน
deep into the catacombs, we might lose you.
ก็ไม่ค่อยจะรู้ในเรื่องของเบนเทนสักเท่าไหร่นะ ก็อย่างที่บอกไปนะผม ก็ไม่ค่อยรู้อะไร ก็ภาพเกมอาจจะเตกๆหน่อยนะ ก็ผมปรับภาพกากอะ่ะ เดี๋ยวจะลองปรับเป็นปกติดูนะฮะ มันก็ไม่น่าจะแหลกนะ เมื่อกี้ผมแคสอุลตร้าแมนไปนะมันแหลก ผมก็เลยปรับเป็นกากนะ โอเค ปรับเพื่อความสวยงามกันสักเล็กน้อยนะ ก็บัมโบรไอ้นี่มันเป็นชื่ออะไรวะ
Button to take a look around and use the
และไอ้ลุงนั้นไม่อยู่แล้วเหรอ ลุงเบนอะ
This is so handy you can
ลุงของเบนอะใช่ไหม
objects by standing near them and pressing the circle button.
<laughs> ลุง ของเบน ไอ้ผู้หญิงมันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ เคยจำอะไรได้บ้างวะเนี่ย โอเค กด L ค้างจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไร ไปตามเส้นทางที่มันให้ทำให้ไปนะผม อันนี้มันชี้มาที่ตรงนี้นะ มันหันมาที่ตรงนี้นะผม แล้วก็มาที่ตรงนี้เอาเย็ดเข้มาแล้วก็ผม <laughs> ทำไมตัวมันน่ารักวะนะ ก็เป็นเกมที่เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีเนี่ย มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ ข้อมูลด้วยนะ มีแรงมี strength อะไร เป็นข้อมูลนะ
You want to attack, pressing square button to
กดสี่เหลี่ยมเพื่อ attack นะผม
Going for a target that's out of melee range will make
ก็อะไรอีกไม่รู้ ก็แปลไม่ค่อยจะได้เหมือนกัน
any enemies in the distance.
เดี๋ยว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 เราเบนสู้ได้ไหม ได้ด้วยนะผมฮุราฮุราฮุรา มันล็อกเป้าให้เราเองนะผม <laughs> เบนหรือบูทลีวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวหน่อยก็แล้วกัน ไอตัวนี้นะ ตัวใหญ่ดี ตัวใหญ่ดี ตัวใหญ่ดี
Square button three times in a row.
เออมันจะตีให้เองนะ เราก็แค่กดสี่เหลี่ยมไปเรื่อยๆอ้าวชิบหาย ทุบ อะไร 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 โชก โชก มันจะมีหลอดอะไรขึ้นข้างซ้ายด้วยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นเวลาแปลงร่างเลย โอเค มันให้ไปตรงนั้น แต่เราเก็บของก่อนก็แล้วกันนะฮะกูกดเดินผิด เดี๋ยวเดี๋ยวตีไปหมดแล้วนี่หว่า <laughs> ก็สามารถตีไหเพื่อเก็บเกจข้างบนได้นะผม มันจะมีสีเขียวกับสีฟ้าใช่ไหมใช่ใช่แล้วมั้ง
You know, Ben can transform into lots of different aliens.
ไป
Press any directional button to change form.
น้ำมูกไหลนะเบน can transform เป็นอะไรสักอย่าง โอเคต้องขึ้นไปตรงนั้น
You need to climb up before you can progress.
You need to climb นายต้องปีนขึ้นไปนะเบนประมาณนั้นใช่ไหม โอเค ทำไมกูเดินอย่างงี้วะเนี่ยไปเร็ว กด L ค้างนะเพื่อเป็นการหันไปทางที่เราต้องไปนะ คือขึ้นไม่ได้นะน่าจะเป็นตัวนี้นะมั้ง ปาบโอ้มีไอพ่น เจ็ดเคเท่เนี่ยเท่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  ทุบแป๊บ มันจะฮิวนั้นให้เราแล้วก็ได้ point นะฮะ ก็ดีก็ดีก็ดีไปแล้ว ต้องขึ้นไปตรงนั้น
Each of your alien forms has four different special attacks. Hold the R button and press X,
กด R นะมันจะมีคอมโบให้นะแต่เรายังไม่
square, triangle, or circle.
ใช้
Choose what you're going to use to kick with.
มาใช้สิครับไม่จะรีบตีทำไมวะเนี่ย รา รารารา โอ้ไม่ครับไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่แม่งหันตีให้เองนะเป็นอะไรที่ ปลื้มเป็นอะไรที่ปลื้มไหนอีก ไหนไหนไหนขอลองท่าอื่นบ้างรารา ราราราโอ้มันจะใช้ point นะเป็นเหมือนหลอดมานานะ ทางซ้ายก็เหมือนเป็นหลอดเลือดอะไรประมาณนั้นนะ รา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  เหยียดเค โคตรโหด ที่จริงตีธรรมดาก็ได้นะประหยัด point ไปก่อนแต่มันก็จะมีหลอดมานาขึ้นให้เองนะผมเย็ดเคท่าโคตรเท่เลย โอเคตรงนี้เราก็ต้อง ป้าบไอพ่นไปนะฮะ เท่ เหลือเกิน
Cracks or broken walls can totally be smashed by
อันนี้ต้องแปลงเป็นตัวเล็กใช่
Press the square button whenever you're standing near a breakable wall to smash it down.
ไหม ไม่ใช่ครับต้องแปลงเป็นตัวใหญ่ใช่ไหม โอ้พังแม่งให้หมด เบนเทนนิสัน มึงมาทำอะไรที่นี่ อะไรสักอย่าง กูจะไม่ให้มึงมาหยุดแผนของ กูอีกแล้วเดี๋ยวหยาบคายแล้วขออภัยครับ จัดการมันได้เลยหัวหน้า เย็ดเคอะไรเนี่ยอัปเกรดอะใส่เกาะ เย็ด อารมณ์เหมือนจูราสสิก อารมณ์เหมือนจูราสสิกพาร์ค แม่งชนนะแม่งชน มาดิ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 มันเป็นบอส ในด่านยังไงอย่างนั้น อ๋อมันบังคับให้เราเล่นตัวนี้ใช่ไหม ครับผม นี่ก็ผมนี่ก็ผมนี่ก็ผม เฮ้ยมันปล่อยพลังได้ด้วยเป็น missile อะไรทุกอย่างเนี่ย ชนแม่ง ทุ่มเหยียดเคท่านี้แม่งกวาดได้ดียิ่งนักนะ เอาอีกทีเอาอีกทีเร็วเพื่อน โอราราราโอรา ไม่กวาดได้โคตรดีเลย <laughs> แต่เดินช้าไปหน่อยนะผม มันก็เป็นปกติเลยผมตัวใหญ่ก็ต้องเดินช้า เป็นข้อดีและข้อเสียในเวลาเดียวกันนะ <laughs> เป็นทุบหน้าอกด้วย โอ้โอ้ตีโคตรมั่วเลยนะ โอเค <sighs> โชคดีของแกไปนะ อะไรอย่าง <laughs> อะไรอย่าง โอ้โหตัวเล็กลง
You can create two clones of Echo Echo.
ทันใดนะ
Use them to hold switches and pressure plates for you.
ต้อง อะไร
To create a clone,
กด R กับ O ค้างเพื่อ
hold the R button and press the circle button.
จะโคลนอะไรทุกอย่าง
Clones will automatically run towards any objects they can interact
รอมัน อธิบายไปก่อนก็แล้วกันนะครับผม ลองไปทำดูก็จะรู้นะโอเคไปมาตัวนี้ แล้วทำยังไง อ๋อแยกร่างนี่เอง แยกร่างนี่เอง เรายังไงต่อ <laughs> เรายังไงต่อ เรากูต้องทำยังไงต่อ ขึ้นไปใช่ไหม ไม่รู้ <laughs> ไม่มีใครตอบได้ งงแล้วเนี่ยงงแล้วเนี่ย อ๋อไปทางนี้ สัตว์แล้วมันหันไปทางนั้นตั้งนาน <laughs> ไปโง่นานเวน โอเคครับน้ำมูกไหลแล้วครับหวัดแดกตลอด โอเค
Breaking objects will earn you bonus cash, and you don't even have to worry about paying.
ขอไปครับวันนี้ร่างกายเหมือนจะไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ ทุบแป้ง ทุบทุบทุบไปหมด มันให้เราไปตรงนั้นนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเก็บพอยต์อ่ะ <laughs> อารมณ์เหมือนเล่นเดวิลเมคายอยู่เลยเนี่ยก็บอลนะไอโยไอโย ไอโย ไอโยไอโย ต้องเข้าไป ต้องเข้ามา
You can push some objects with Humungousaur. Press the circle button when you're standing close to something you want to grab it.
สามารถดึง สิ่งของได้ในการกดตัว O นะฮะ
Press the circle button again to let it go.
เพื่อจับ นะแล้วก็ดึง
Humungousaur should be strong enough to move that object.
แล้วก็ลาก อะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการเลยค่ะประมาณนั้นหรือเปล่าแล้วผมก็ ไปคร่าวๆนะโอเคกลายเป็นไอ้นี่อีกแล้ว เดี๋ยว <laughs> ขอตบสักหน่อย วันนี้ ต้องไปทางนั้นใช่ไหมโอเค แล้วประตูก็จะเปิดนี่ กลายเป็นเบนแบบอยากเป็นเบนบ้าง แต่แม่งวิ่งช้างเลย ก็เบนสู้ไปแหละ อะไร เบนไม่ไหวพี่ละกัน ยังไม่ได้ลองเล่นตัวนี้เลยอ่ะ <laughs> เป็นเต่าอะเนี่ย ก็เป็นเต่าแล้วก็บอก <laughs> เขาไปเป็นอย่างอื่น โอ้ย เดินต้มเตี้ยมเหลือเกิน Slow fire <laughs> มีรูอยู่นะฮะ เราสามารถไปได้ใช่ไหม มันให้ลุกอะไร แคมเมล่า อะไรสักอย่าง อะไรสักอย่างแน่นอนแต่มันมีรูอยู่ เราลองเข้าไปก่อนแล้วกัน มันเริ่มไม่บอกไกด์เราแล้วนะฮะ เริ่มบอกคิดเองได้แล้วนะ โอเค เข้าไปก่อน ทำ <laughs> ดนตรีแม่งบิว ที่จริงดนตรีมันไม่ได้จังหวะอย่างนี้เนี่ย <laughs> โอเค ป้าบ กด เข้าไป
The stone looks like it fits in that keyhole.
Really? What gave it away? The giant stone-shaped hole?
อะไรวะบ่นอะไร
Or the giant hole-shaped stone?
ให้ผม <laughs> อะไรยังไงต่อครับ อะไรยังไงต่อ ไม่บอกทางต่อให้กูแล้วเหรอ ก็เปิดประตูแล้วยังไงครับ อ๋อ ก็เข้าไปไง <laughs> เอาเข้าไม่ได้ดีว่ะ แม่งไม่บอกทางต่อให้ด้วย เคมีบูทด้วย โอเค เอ้า บินได้นี่ว่ะ เฮ้ย เหยียดเค โอเค เข้าใจแล้ว แล้วเราต้องไปทางไหนครับ ชิบหาย น่าจะไปทางนั้นนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ลองไปใหม่กัน จนปัญญาครับต้องไปเปิดในเน็ตมาดูนะผม ก็ทำไมรู้สึกว่าตัวเองโง่อย่างนี้ เหี้ยจริงเลย ฟัก โคตรส้นตีนมันให้ผลักแล้วผมเองก็ไปโดดตั้งนานแล้ว ก็ไปเสือกฉลาดไง ฉลาดรู้ก่อนเขาอะ ไปฉลาดใช้อีกตัวที่เขายังไม่ได้สอนอะ ที่ จริงมันก็ใช้แค่
Counter enemy attacks by pressing the triangle button just before they strike.
เบสิกตามที่มัน บอกแค่นั้นนะ
Keep an An eye on the indicator to time your move just right.
<laughs> <laughs> นี่รู้สึกโง่แบบโอ้ควายเลยนะเขารู้สึกว่ามีเขางอกเลยตอนนี้ <laughs> โอเค ทำไมด่าควายแล้วรู้สึกสงสารควายแทน อ๋อนี่คือการแข็งตัวนะผม ก็สามเหลี่ยมคือการแข็งทั่ว ไอ้ซะเลย โมโห โมโห โมโหมาก อะไรอะไรโอเค เราสามารถแข็งตัวแล้วก็ counter attack ได้นะ เป็นไงพี่บึกไหมน้องพี่โง่ไหมนะ <laughs> ส้นตีนมากครับผมโอเคจริงๆมันไม่ได้มีส้นตีนเลยเลยเนี่ยผมแม่งคิด advance ไปไกลนะ เรื่องง่ายๆกลายเป็นเรื่องยากๆนี่แม่งโคตรเก่งเลยสมองไม่มีนะใช้กำลังไปก่อน <laughs> โอเค กลายเป็นตัวเล็กเลยกลายเป็นเบนก่อน ตรงนี้รู้สึกเหมือนจะไปได้ เดี๋ยวลองเข้าไปก่อน เอาไม่ได้เลยว่ะโอเคต้องตีใช่ไหม มันมีของอยู่นะฮะ แน่ ออกแนวคล้ายๆ God of War เนี่ย เคร อ๋อก็กดตรงนี้นะ <laughs> ต้องโดดนะผมตรงนั้นมีจุด checkpoint แล้วเราก็จะ save ไว้ที่ตรงนั้นแล้วก็ตัด part ไปก่อนนะ บอกล่วงหน้าก่อน <laughs> ทำไมอ่ะ Ghost Illusion เนาะจะ มีภาพลวงตาใช่
Terraspen can easily use his hover ability to clear gaps like these.
ไหม
Press and hold the X button to start hovering. You can also double jump into a hover for more distance.
ใช่ไอตัวนี้ใช่ไหม ใช่เลยครับผม นั่นไง นั่นไงนึกว่า ไม่ถึงเว
Here are tips to save your place.
ท
If you quit
โอเคจุด checkpoint save นะก็เสือกไปดันฉลาดใช้ตัวนี้นะทั้งที่เขายังไม่ได้สอนนะฉลาดเหลือเกิน ฉลาดที่เหี้ยเลยนะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวขอตัด part ไว้คลิปนี้ก่อนนะฮะผมจะตัด part ทุกๆจุด checkpoint ก็แล้วกันนะ ก็ขอบคุณที่รับชมเนี่ยขอบคุณที่ดูความโง่ <laughs> แม่งปาไป10 กว่านาทีอะคิดดูกับจุดง่ายๆแค่จุดเดียวนะ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยต่อกัน part หน้าครับกับสำหรับเกมนี้ก็สนุกนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นนอกรอบดีไหมก็ ไม่ดีกว่านะ <laughs> เล่นแล้วช่างมันก่อนนะ ก็ สามารถใครชื่นชอบก็สามารถติดตามผลงานของผมได้ที่ YouTube ตรงนี้ก็สามารถกด subscribe เนี่ยไปติดตามผลงานต่อๆไปได้นะครับผมแล้วก็ที่ติดตามที่อื่นก็ที่ใต้ description ก็จะแปะรายละเอียดเอาไว้นะ เสียเวลาเป็นหวัดครับ <laughs> โอเคก็ วิดีโอต่างๆถ้าอยากรับชมเพิ่มเติมก็สามารถกดไปที่การ์ดก็ได้แล้วจะมีแนะนำอยู่ตรงนั้นแล้วก็ที่ YouTube ก็สามารถกดไปดูกันได้นะ playlist ต่างๆก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะเผื่อใครอยากบ้าหรืออยากรับชมคลิปอื่นๆนะก็ขอบคุณที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สุโย
เพราะงั้นช่วยกด Subscribe ให้ฉันหน่อย ได้ไหม เชี่ย แม่งมายุไม่กดซับให้ <laughs>